นะคะ
เรื่องของคุณแพรก็มีชื่อเรื่องว่านางเอกเสียฟอร์มครับ
วันนี้แพรก็มีเรื่องน่าแปลกจะมาเล่าให้ฟังค่ะวันนั้นแพรไปเรียนที่มหาลัยรามคำแหงนะคะก็เลิกเรียนเสร็จแล้วแพรก็กะว่าจะไปเดินซื้อรองเท้าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปงานก็ด้วยความที่เป็นสาวมั่นนะคะเดินไปเดินคนเดียว
น้องแพรของเรายังอยู่ในวัยเรียนครับเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยสงสัยจะเพลียดูสิครับจะหลับไม่หลับแหล่แล้วน้องแพรตื่นตื่นโอ้ยง่วงจังเลย โอ้ยยังไงดีอ่ะอ๋อมีเครื่องดื่มชูกำลังไหมเนี่ย เอ้าไม่ได้ง่วงจริงนี่ครับแล้วนี่เธอจะรีบไปไหนเนี่ยจะรีบมาอ่านหนังสือกับเพื่อนๆแน่เลย ไม่ใช่ครับจะชวนเพื่อนไปเที่ยวห้างช้อปปิ้งนี่เองไปเถอะนะไปเถอะไปเถอะไปเที่ยวกันเถอะนะไปช้อปปิ้งกันไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะโอ้โหแต่ว่าเพื่อนๆก็กำลังอ่านหนังสือสอบกันครับเธอไปไหมไปเที่ยวห้างกันเถอะนะไปเป็นเพื่อนหน่อยไม่เอาแปรเอาโอ้โหโอ้โหชวนใครไม่มีใครไปครับเพราะว่ายังอยู่ในช่วงสอบครับไปเถอะไปไหมไปไหมไปกับฉันไหมไปเถอะไม่เอา เราจะอ่านหนังสือนะแพร ไปคนเดียวก็ได้แหมถ้าชวนพี่จุนจ้าไปด้วยรับรองไปด้วยแน่เลยครับไปไหมไม่มีใครไปเลยครับ เดินคนเดียวก็ได้เชื่อไม่งอแม่ และแล้วนะครับเธอก็มาปิ้งรองเท้าอยู่คู่หนึ่งครับว้าวสวยจังเลยถูกใจจริงๆเลย <laughs> พี่คะขอลองหน่อยค่ะว้าวใส่ได้พอดีเลยเอาคู่นี้แหละค่ะพี่ขานี่ค่ะขอบคุณมากนะคะ รัดเชิดเชิด
สรุปก็ซื้อแล้วก็เปลี่ยนเลยใส่เลยพอใส่ปุ๊บด้วยความที่เราไม่ชินกับรองเท้าคู่นั้นเป็นรองเท้าหัวแหลมมาสีขาวสวยมากก็เดินสามารถเดินเดินเดินสะพายกระเป๋าไปก็เจอร้านค้าหนึ่งก็จะซื้อพวกกำไลพวกเครื่องประดับอะไรเงี้ยค่ะ
เรามาดูเรื่องราวของเธอกันต่อครับโอ้โหท่าทางจะถูกใจจริงๆครับแม่ไม่ใช่เล่นนะใส่มาเลยตัวนี้เท่าไหร่ครับ1,000ค่ะ500ได้ไหม1,000ต่อเลย500โอ้โหถ้าน้องกล้าต่อพี่ก็กล้าให้นะนะนะเอาไปเลยโอ้โหขอบคุณมากค่ะ เป็นไงล่ะสาวนักช็อปอย่างเราต่อกระจาย ขอบคุณมากค่ะพี่ ครึ่งครึ่งเลย ขอบใจมากจ้ะน้องมาดูกันที่ร้านต่อไปครับเป็นร้านกำไลครับโอ้โหเธอนะครับช้อปปิ้งเหมือนกับร้านแต่ละร้านมีแม่เหล็กดูดเธอเข้าไปครับโอ้โหสวยจังเลยพี่คะคือว่า น้องคนนี้ที่เล่นเรื่องเปรตวสุทัศน์ใช่ไหมคะใช่ค่ะอ๋อเหรอคะอุ้ยพี่ชอบดูค่ะน้องน่ารักดีนะคะเหรอคะอย่าไม่กล้าต่อเลย <laughs> คือว่าเหรอราคาเป็นพันเลยเหรอคะค่ะดีค่ะโอ้ย
เขาถามว่าเนี่ยใช่เรื่องที่เล่นเรื่องเปรตสุทัศน์หรือเปล่านางเอกอะไรเงี้ยเราบอกอ๋อใช่ค่ะอะไรเงี้ยเขาบอกเนี่ยชอบมากเลยชอบติดตามดูมากเลยเรียบร้อยอะไรเงี้ยค่ะเราก็ด้วยความที่แบบเรียบร้อยแล้วก็ไม่กล้าต่อแล้วค่ะพอซื้อเสร็จแพรก็แบบเดินเดินไม่ยอมลงบันไดเลื่อนค่ะเดินเดินลงไปสักพักก็เดินเดินเดินปุ๊บ
น้องแพรของเรานะครับก็เดินลงบันไดมาอย่างองอาจครับสักพักรองเท้าคู่ใหม่ทำผิดครับตกบันไดมาซะงั้นเลยมีหนำซ้ำนะครับคนที่จำเธอได้ก็เรียกให้คนอื่นๆมาดูกันนะครับพวกเรามาดูเร็วนางเอกเปรตวัดสุทัศน์ตกบันได <laughs> โอ้ยหมดเลยเอ้ยนางเอกก็ตกบันไดเป็นว่ะ <laughs> ว้าย
พี่เจ้าของร้านที่ขายเครื่องประดับอะค่ะเขาบอกว่าเราตัวแพรเองก็นึกว่าเขาจะมาช่วยอะไรเงี้ยเขาก็แบบนี่ไงนางเอกเป็ดวัสุทัศน์ก็คือสรุปแพรกิ้งลงไปปุ๊บก็ไม่มีใครมาช่วยแพรถือของเลยแล้วก็คนก็ยืนหัวเราะกันเต็มเลยอะค่ะที่ลุกมาก็แบบเจ็บขาคือตอนแรกต้องไปเอ็กซเรย์ขาด้วยค่ะ พอลุกมาก็แบบเดินแบบกระเพกกระเพกสรุปแพ้กลับบ้านเลยนี่ก็เป็นเรื่องน่าแปลกสำหรับแพรค่ะวันนั้นน่าแปลกมากๆเลย
ครับอ้นทรงวุฒิเต็มและชีปี 1997 นะครับ
เรื่องของคุณอ้นก็มีชื่อเรื่องว่าตุ๊กตุ๊กขยาดครับ
วันนี้อ้นก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่เด็ดๆให้ฟังนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่านะครับ สมัยตอนที่อ้นเรียนอยู่ประมาณม.4 กับม.5 เนี่ยนะครับ ตอนเลิกเรียนเนี่ยตอนเย็นเนี่ยพวกเราก็กลุ่มเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็จะเดินทางไปเที่ยวที่ห้างแต่ว่าแปลกอยู่ที่ว่าตอนไปเนี่ยนะครับพาหนะที่เดินทางไปก็คือ2ตุ๊กครับ
นี่ครับโรงเรียนของคุณอ้นนะครับเลิกเรียนแล้วนะครับต่างคนต่างก็นั่งรถกลับบ้านนะครับคุณอ้นไม่อยากนั่งรถเมล์นะครับก็เลยบอกกับเพื่อนๆว่านั่งรถตุ๊กๆดีกว่าครับโอ้โหแล้วมีเงินกันอยู่กันแค่นั้นเนี่ยนะตุ๊กๆจอดด้วยไปสยามหน่อยครับเอาพวกเรามาโอ้โหอัดขึ้นไปนะครับเป็น10ไปเลยพี่
เชื่อหรือเปล่าครับว่านั่งไปทั้งหมด12 12 12 คนครับค่าแต่ละคนนะครับ นั่งข้างหลัง4ตรงกลาง2ข้างหน้าอีกมีเกาะล้อด้วยนะครับเอ็นออกมาข้างนอก ท่าแต่ละคนเนี่ยแต่ส่วนของผมนี่ผมไม่ได้เกาะข้างนอกครับนั่งข้างในครับ
มาแล้วครับคุณอ้นและเพื่อนๆนะครับมารุมมาตุ้มหลงรักตุ๊กตุ๊กครับไม่มีแสนนะครับมีแต่สุขยังเฮกันนะครับตามประสาวัยรุ่นผ่านตลาดผ่านร้านรวงคนเยอะแยะก็ไม่อายครับแต่ว่ารถติดแล้วครับคนบนรถเมล์เริ่มมองครับเธอดูสิคนหรือปลากระป๋องนี่มีอัดกันอยู่ได้ตุ๊กตุ๊กคันนี้เดียวสงสารตุ๊กตุ๊กมาโอ้ยอายแล้วเริ่มอายแล้วว่าเราโอ้โหอายไม่เท่าไหร่ฉันเจอรักแร้เนี่ยแบบโอ้เหม็นมาก
ขับไปสักพักหนึ่ง รถติดมาก แล้วดูครับสายตาจากคนรอบข้างเนี่ยมองมาที่รถตุ๊กๆเนี่ยครับ มันไอ้พวกนี้ จริงๆนั่งเข้าไปกันได้ไง12คนแล้วที่เด็ดกว่านั้นนะครับก็คือสักพักหนึ่งเนี่ยมีคุณตำรวจครับ ขับมอเตอร์ไซค์ มาจอดข้างๆแล้วเขาก็มองหน้า เขาไม่ได้พูดอะไรเลยเขาใช้แค่สายตาครับ
เริ่มไม่สนุกแล้วครับคุณผู้ชมอายก็อายกลิ่นเต่าเพื่อนก็รุนแรงเหลือเกินแกจะพกเต่าทำไมวะหลายตัวและที่สำคัญครับมาแล้วว้ายตำรวจเฮ้ยตำรวจเขาไม่ว่าอะไรล่ะแต่เขาส่งสายตามาคูมากๆแพ้ภัยตัวเองครับคุณอ้นและเพื่อนๆแบ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับไปโบกอีกคันหนึ่งครับไปกันดีๆก็ได้นี่เนาะตังก็มีนี่นึกว่าไม่มี
พวกผมก็เริ่มความร้อนเริ่มขึ้นครับ ก็ความอายก็เริ่มปรากฏ <laughs> ก็เริ่มต้องลงกันทีละคนทีละคนทีละคนครับ จนเหลือ4 <laughs> แล้วก็ไปโบกคันใหม่ครับ เรื่องก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ